เวลาเราพูดถึงทางตันเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครตั้งใจสร้างมัน
อ่า
มีนายกรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งโดยศาลรัฐธรรมนูญแล้วสี่คน
สี่คน
คุณสมัคร
เยอะมากนะเยอะมากนะ
คุณสมชาย
อ่า
คุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วยมีการยุบพรรคการเมืองหลักไปแล้วไม่น้อยกว่าเก้าพรรค
คุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ปัญหาเดิมแก้ไม่ได้
อัน
อืม
แล้วเกิดปัญหาใหม่มาด้วยปัญหาใหม่คือนิติสงคราม
ใหม่มา
วันนี้ถ้าดูสภาพเนี่ย <coughs> การเมืองบ้านเราถึงทางตันหรือยัง และมันมีทางอะไรที่จะไม่ทำให้ตัน
ครับถ้าทุกฝักทุกฝ่ายวันนี้เชื่อมั่นในวิธีการที่เป็นประชาธิปไตยการเมืองไม่ถึงทางตันแน่นอน
ครับ อืม
ถ้าเชื่อมัน
ถ้าเชื่อมั่น
ถ้าเชื่อมันนะ
นะครับผมคิดว่ามีความพยายามจากหลายฝักหลายฝ่ายที่จะผลักดันการเมืองไทยให้ไปสู่ทางตัน เพื่อเปิดโอกาสให้อำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ต้อง
เข้ามาแทรกแซง
ย้อนนิดนึงย้อนนิดนึงมีความพยายามของบางคนบางกลุ่มที่จะให้ไปสู่ทางตันเหรอ
ทางการเมือง ครับผม ครับผม
คิดว่าแบบนั้นเลย
ผมคิดว่าแบบนั้นวันนี้เราน่าจะเห็นร่องรอยของตรงนั้นแล้วนะครับซึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมกังวล
อืม
นะครับว่าเวลาเราพูดถึงทางตันเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครตั้งใจสร้างมัน
อ่า
ตั้งใจสร้างมันฮะ
ไม่มีใครตั้งใจสร้างมัน
ถ้า ถ้าถ้าทุกคนคิดว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยแก้ไขได้มันไม่เกิดทางตัน
มันไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ถูกต้อง
แต่ถ้าบางคนบอกว่าถ้าไปประชาธิปไตยฉันไม่ได้อำนาจก็อาจจะเกิดทางตัน
ก็จะดันให้สังคมไปสู่ทางตัน
เพราะนั้นมีกลุ่มคนไม่รู้ใครแหละพยายามที่จะให้สู่ทางตัน
ครับ
เป้าหมายเขาคืออะไรคิดว่า
หยุดยั้งการเวลา
หยุดยั้งการเวลา
หยุดยั้งการเปลี่ยนแปลง
การเวลาของ
ให้อยู่แบบนี้
ช่วยขยายความการเวลาของอะไร
ให้อยู่แบบนี้
หยุดยั้งการเวลาทางการเมืองเพื่อให้ระบบระเบียบทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองในประเทศไทยคงอยู่อย่างนี้ต่อไป
อ่า ครับ
คุณธนาธรพูดแบบนี้หลายคนก็ตั้งคำถาม ตกลงสิ่งที่นำมาบทสรุปว่ามีคนพยายามทำให้เกิด
หยุดเวลา
ปัญหาเหล่านั้นหยุดเวลานั้นน่ะมันมีร่องรอยอะไรมันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้
อ่า รู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนั้น
ประเด็นว่าจะหยุดเวลาเพื่อนำไปสู่เรื่องนั้น
ครับผมขอสไลด์แผ่นแรกได้ไหมครับ
อ่า
คือ
เรามีสไลด์นะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ
คือต้องขอเองนะถ้าไม่ขอไม่
ถามว่ามีร่องรอยอะไร
อ่านี่นี่
อ่า
เรามองเห็นเรื่องนี้จากอะไร
อ่า ครับ
ครับ
ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า
ครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีของการเริ่มต้นชุมนุมทางการเมืองของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
อ่าเมื่อ
ถูกต้องถูกต้อง
ยี่สิบปีพอดี
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สองห้าสี่แปด
ครับ อ่า
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเรามีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว เก้า คนเรามีรัฐธรรมนูญมาแล้ว
ครับ
สาม ฉบับนะครับเรามีการชุมนุมใหญ่ถึง
สามฉบับ
สี่ ครั้ง
ครับ
กลุ่มพันธมิตร
ครับ
ปิดสนามบินยึดทำเนียบ
อ่า อ่า
นะครับช่วงสี่แปด
เสื้อแดง
สี่เก้า นะครับ
ฮะ
ห้าสอง ห้าสาม มีการชุมนุมของนปชหรือเสื้อแดง
ครับ
นะครับเอ่อห้าหก
กปปส
นะครับ
กปปส
ชัตดาวน์กรุงเทพกกปส
ครับ
แล้วก็ หกสาม หกสี่
อ่า
การชุมนุมของกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
อ่า
กลุ่มราษฎร
อืม อืม
นะครับมีการชุมนุมถึงสี่ระลอกใหญ่
อืม
มีการทำรัฐประหารสองครั้งครับ
สองครั้ง
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
กับ
สองพันห้าร้อย
ห้าเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด นะครับมีนายกรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งโดยศาลรัฐธรรมนูญแล้วสี่คน
อุ้ย
สี่คน
คุณสมัคร
เยอะมากนะเยอะมากนะ
คุณสมชาย
อ่า
คุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วย
คุณยิ่งลักษณ์ อาจจะหรือหรือพ้น
มีคุณแพทองธาร
อาจจะหรือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพ้น
ไม่ใช่การตัดสินใจผมผมไม่สามารถล่วงรู้ได้แต่อาจจะเป็นห้าคนด้วยซ้ำไป
ครับ
ครับ
นะครับมีการยุบพรรคการเมืองหลักไปแล้วไม่น้อยกว่าเก้าพรรค
เก้าพรรคเหรอมี
อืม
นะครับถ้าลองไล่ดูไทยรักไทย
จำไม่ได้ ลองไล่จำได้ไหมคุณเอกจำได้ไหมมีใครเก้าพรรค
ไทยรักไทยพลังประชาชน
ไทยรักไทยเพื่อไทยเอ่อขอโทษนะ
พลังประชาชนก่อน
ไทยรักไทยพลังประชาชนชาติไทยชาติไทยพัฒนามัชฌิมาเพื่อแผ่นดินเอ่อ อนาคตใหม่ไทยรักษาชาติ
สาขาของเพื่อไทยรวมไทยรักษาชาติอะไรนะ
ไทยรักษาชาติ
ไทยรักษาชาติแล้วก็ก้าวไกล
ก้าวไกลโอ้
อ่า
นะครับ
นี่เก้า
แล้วก็ยังมีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่นำไปสู่การโมฆะการเลือกตั้ง
อ่าสองครั้งสองครั้ง
อีกสองครั้ง นี่คือยี่สิบปีที่ผ่านมา
โอ้นี่เยอะมากนะ
ผมถามนิดเดียวยี่สิบปีที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนในเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีนายกรัฐมนตรีสิบคนในรอบยี่สิบปีคนหนึ่งโดยเฉลี่ยดำรงตำแหน่งสองปี
สองสองปี
สองปี
ผมถามว่าสังคมอย่างนี้เป็นสังคมที่เราอยากจะส่งให้ลูกหลานของเราหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่น่าจะใช่
ผมถามว่าสังคมอย่างนี้เป็นสังคมที่เราอยากจะส่งให้คนรุ่นต่อไปไหม
อืม
ไม่ใช่
เพราะการเมืองไม่ต่อเนื่อง
ดังนั้นถ้าถามว่าถ้าตอบคำถามทำไมเห็นร่องรอยนั้นนี่ครับทำไมเห็นร่องรอยนั้นเพราะยี่สิบปีที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ร่องรอยมันบอกเราอย่างนี้
เอาแต่แต่ปัจจุบันที่คำถามนั้นนั่นประวัติศาสตร์
มัน
ครับ
ปัจจุบันเขาร่องรอยอะไรที่คิดว่าพยายามให้เกิดทางตันณวันนี้นะไม่ใช่ประวัติศาสตร์
จุดที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่มีเราไม่มี ข้อตกลงร่วมกัน ว่าสังคมไทย
ครับ
จะ แบ่งอำนาจกันอย่างไร
อืม
ฝ่ายบริหารควรจะมีอำนาจเท่าไหร่
กติกาไม่ได้ช่วยเลยนะกติกานี่มี
กติกาไม่ได้ช่วยอะไรก็สามฉบับนะครับสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ยี่สิบปีที่ผ่านมาเราอยู่กับ
อ่า
ครับ
รัฐธรรมนูญแล้วสามฉบับการมีรัฐธรรมนูญสามฉบับในรอบยี่สิบปีแปลว่าอะไรแปลว่าเราหาข้อสรุปกันในสังคมไม่ได้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันด้วยกติกาแบบไหน
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยวันนี้คือ เรามีความจำเป็นต้องมาออกแบบ
ใหม่
กลไกการบริหารกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลร่วมกันใหม่
อืม
ว่าข้อตกลงของสังคมเราเนี่ยพวกเรา หกเจ็ดสิบ ล้านคนจะอยู่ร่วมกันด้วยข้อตกลงแบบไหนอย่างไร
นั่นก็คือการแก้และแก้รัฐธรรมนูญ
และ ถูกต้องและนำไปสู่การตอบคำถามด้วยว่าเราจะถ่วงดุล
ครับ
ผู้บริหารประเทศกลไกการ
ครับ
ตรวจสอบถ่วงดุลหรือ check and balance ควรจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้บอกแล้ว
มันไม่ต่อเนื่อง
ว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยไม่แก้ปัญหาทางการเมือง
ไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
อืมของซึ่งกันและกัน
นะครับ ซึ่งผมยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีทางที่ภายใต้ภาวะทางการเมืองแบบนี้มีการเปลี่ยนกฎกติกาภายใต้นิติสงครามภายใต้ ช่วงเวลาที่สังคมไม่มีข้อตกลง
ครับ
ในการอยู่ร่วมกัน ใครก็บริหารประเทศไม่ได้
แหวกไม่ได้ใช่ไหมแม้แต่คุณธนาธรนั่งตอนนี้ก็แหวกไม่ได้
ถูกต้องครับ ก็เหนื่อยครับ
<laughs> เมื่อกี้คุณธนาธรบอกว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไม่รู้ใครแล้วแต่เนี่ยพยายามที่จะหยุดเวลา
อืม
ทำไมกระแสการเปลี่ยนแปลงมันไม่สามารถ คลี่คลายตรงนี้ได้หรือหรือไม่เชื่อในพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ว่าใครแล้วแต่ไม่สามารถที่จะหยุดการเปลี่ยนแปลงได้
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามันบอกเราว่า มันบอกเราว่าการทำรัฐประหารการใช้อำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
มันพาประเทศไปข้างหน้าไม่ได้แล้วแหละ มันแก้ปัญหาเดิมไม่ได้
ครับ
แล้วก็สร้างปัญหาใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ไอการที่จะหยุดไม่ให้สังคมเคลื่อนไปข้างหน้า จึงเป็นวิธีการเดียวที่จะสกัดไม่ให้พลังการเติบโตของประชาธิปไตยในประเทศไทยเบ่งบาน
ครับ
นะครับซึ่งทำแบบเนี้ยมันไม่แก้ปัญหาเดิม
แต่แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย
แล้วมันสร้างปัญหาใหม่
แต่ส่วนหนึ่ง ที่เป็นปัญหาก็เพราะนักการเมืองเอง ที่ไปสร้างเงื่อนไขนั้นด้วย
แล้วยี่สิบปีที่ผ่านมาแก้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เพราะ
ไม่ได้
ใช่
นักการนักการเมืองไปสร้างเงื่อนไขด้วย
ใช่ ใช่ดังนั้นกลับมาที่จุดเดิมนะครับว่า ปัญหาเก่าไม่ได้แก้
ครับ
คือปัญหาที่บอกว่านักการเมือง
อ่า
เห็นแต่อำนาจ
ประโยชน์
เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน
อ่า
ถามว่ารัฐประหารไปสองครั้งเสียเวลาไปยี่สิบปีแก้ได้ไหมไม่ได้
ครับ
ตอนผมตั้งพรรคอนาคตใหม่เราบอกได้เลยว่าวันนั้นเรายังพูดเลย
หกหนึ่ง
ว่าเราจะมาทวงคืนหนึ่งทศวรรษที่หายไป
อืม
เลือกตั้งข้างหน้านี่ทวงคืนสองทศวรรษแล้วนะครับ
อืม
สองทศวรรษแล้วนะครับไม่ใช่ทศวรรษเดียวนะครับ
แต่แต่เลือกตั้งข้างหน้านี่ยังเป็นพรรคประชาชนไหมหรือพรรคอื่น
พรรคประชาชนตอนนี้มีความมั่นคง
อ่า
ในเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายนะครับเพราะว่าไม่มีกรณีที่จะถูกยุบพรรคนะครับ
ตอนนี้มองรอบด้านแล้ว
ดังนั้น ดังนั้น ผมคิดว่าคือ ในห้วงภาวะวิกฤตทางการเมืองแบบนี้พูดจริงๆนะครับถ้าจะหาหาข้อผิดให้พรรคการเมืองแล้วตั้งธงว่าจะยุบพรรคปัญหาข้อผิดได้ตลอดเวลาแล้วครับ
ครับ ง่ายง่ายกว่าเดิมเหรอ
อะไรถ้ามีความตั้งใจจะทำอย่างนั้น
นี่จะถามพอดีว่านิติสงครามในยุคที่คุณธนาธรอนาคตใหม่
อืม
กับนิติสงครามณเวลานี้รุนแรงเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม น่ากลัวกว่าเดิมเยอะไหมหรือว่ามีเครื่องมีเครื่องมือใหม่ๆเยอะ
นี่คือหนึ่งในปัญหาใหม่ นี่คือหนึ่งในปัญหาใหม่
อืม
คือปัญหาเดิมแก้ไม่ได้
อัน
อืม
แล้วเกิดปัญหาใหม่มาด้วยปัญหาใหม่คือนิติสงคราม
ใหม่มา ครับ
ที่เกิดจากคือต้องเข้าใจว่ากลไก check and balance หรือกลไกการถ่วงดุลผู้ที่ถืออำนาจอยู่
ครับ
มันเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
รัฐธรรมนูญสี่สิบ
ถูกไหมครับนี่คือกลไกที่บอกว่า
ใช่ตั้งแต่ร่างตั้งแต่ร่างปี สี่สิบ
ใช่ ที่บอกว่าจะเอามาถ่วงดุลตรวจสอบนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า แต่ตอนนั้นองค์กรอิสระไม่มีอำนาจมากเท่าวันนี้
ใช่แล้วพัฒนามาเนี่ยเราเห็นเลยว่าตกลงนักการเมืองที่ทุจริตก็ไม่ได้แก้
อ่า
แล้วเกิดปัญหานิติสงครามมาอีก
อ่า
คนที่ใช้อำนาจในการถ่วงดุลตรวจสอบกับช่อฉนกับการใช้อำนาจนั่นเอง
อ่า
และกลายเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย
มีมีข่าวว่าคนที่ตรวจสอบได้ผลประโยชน์ด้วย
เขาคืออย่างนี้ผมไม่สามารถฟันธงได้โอเคมันมีการพูดกัน
ครับ
นะครับแต่เราไม่มีหลักฐาน
อืม
นะครับ
แสดงว่าโดยโดยโดยหลักโดยหลักและรัฐธรรมนูญปี
ผม
สี่สิบ โดยเจตนารมณ์คิดว่าโอเคไหมเพราะเพราะมีคนชอบพูดในแวดวงนักวิชาการวันนี้นักวิชาการก็มีเยอะนะเผื่อใครเดี๋ยวช่วงท้ายก็คือว่าก็บอกว่ารัฐธรรมนูญไทยมีเยอะแต่ที่ดีที่สุดอย่างน้อยก็มีสองฉบับแหละปีหนึ่งเจ็ดกับปีสี่สิบ
เยอะ อ่า
อืม
แสดงว่ามันมันก็น่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมันน่าจะตอบโจทย์ไหมแต่สุดท้ายทำไมมันกลับมาใช้คิดว่าสิ่งดีที่สุดมาเป็นเครื่องมือด้านนิติสงครามณวันนี้
ดีที่สุดไหม
มันไม่มีอะไรดีที่สุดหรอกครับ
ครับ
มันจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็วิวัฒน์ตามพลวัตของสังคม
ครับ
นะครับเมื่อสังคมเปลี่ยนไปสิ่งที่เห็นว่าดีอาจจะต้อง ถูกแก้ไขให้เท่าทันกับยุคสมัย ดังนั้น กลไกของรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ออกมาเพื่อแก้โจทย์นั้น
ครับ
นะครับ แต่มันยังไม่ได้ทดลองใช้อย่างเต็มที่แล้วมันยังไม่ได้ถูกปรับแก้ให้สอดคล้องกับบริบท
ครับ
อะไรที่แก้ไม่ได้เปลี่ยนใหม่อะไรที่ดีอยู่แล้วคงไว้
อืม
ถ้าเราค่อยๆทำโดยเชื่อมั่นในวิถีทางประชาธิปไตย มันก็จะพัฒนามากขึ้นแต่นี่เราไม่ให้โอกาสมัน
ครับ
ผมผมยัง เป็นคนที่ติดตามการเมือง แต่ผมยังไม่เข้าใจในบริบทที่คุณธนาธรพยายามอธิบายเมื่อสักครู่
เรื่องอะไรครับ
ว่า ยี่สิบ ปีผ่านไปเราติดกับดัก หนึ่ง สอง สาม แล้วมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามที่หยุดเวลาทางการเมืองไว้ ปลายทางของเขาเนี่ยเป้าหมายสูงสุดที่หยุดการเมืองเนี่ยเพื่ออะไร ถึงทำให้เกิดกับดักและเข้าสู่ทางตันที่คุณธนาธรประเมิน
ก็ชัดเจนนะเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมเพื่ออำนาจนำเพื่อรักษาอำนาจนำเพื่อรักษาเอ่อเพื่อรักษาระบบระเบียบของสังคมแบบนี้ไว้
เอาตรงๆคือกลุ่มที่เรียกว่าที่สื่อมวลชนเรียกว่าอนุรักษ์นิยมใช่ไหม
อาจจะพูดอย่างนั้นได้
ครับ
นั่นแสดงว่าการที่ พรรคการเมืองเดินหน้านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นการทำลาย ในแก่นแกนอำนาจของเขาหรือทำลายแก่นแกน ของสิ่งที่เขาอยู่อย่างนั้นเหรอ
ผมเรียกว่า ผมคือจะเรียกว่าทำลายเนี่ยมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าเส้นทางที่เราเลือกเราเลือกเส้นทางของการตั้งพรรคการเมือง
อืม
ครับ
การตั้งพรรคการเมืองมันทำกระทำผ่านสภา
อืม
ผู้แทนราษฎรมันเป็นพื้นที่ที่หาทางออกร่วมกันผ่านการพูดคุย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจำเป็น มันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจากสภาวะเศรษฐกิจทางสังคมการเมืองของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปภาวะโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลงไปการเข้ามาของเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ถ้าจะทำให้ประเทศไทยแข่งขันกับโลกได้ถ้าจะทำให้คนไทยเท่าทันกับโลกได้มีแต่ ต้องเปลี่ยนแปลงให้เร็วกว่าหรือเร็วเท่ากับโลกเท่านั้น
อืม
ด้วยโครงสร้างแบบปัจจุบันที่เป็นอยู่มันเปลี่ยนแปลงไม่ทัน
ทีนี้การการเปลี่ยนแปลงเช่น
นะครับยกตัวอย่างขออนุญาตนะยกตัวอย่างนะครับการจัดสรรงบประมาณ
ฮะ อืม
ครับ
ถ้าเรายังจัดสรรงบประมาณแบบเดิมอยู่
อืม
ถ้าเรายังจัดสรรงบประมาณแบบเดิมอยู่เราจะตอบรับรับตอบรับกับการเข้ามาของ เอ ไอ ได้ยังไงเราจะ
อืม
ก็ตอบไม่ได้
ตอบรับกับการเข้ามาของภาวะ climate change ได้ยังไงนะครับหรือยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อสักครู่เราพูดกันเรื่องไอ้ ซี แบม
ครับ
ใช่ไหมการเข้ามาของกฎระเบียบ
ครับ
กฎระเบียบของ
ใหม่ของโลกได้ยังไง
อี ยู
นะครับกฎระเบียบของ อี ยู ที่เป็นกฎระเบียบใหม่ที่จะเข้ามาบังคับใช้ในปีหน้า
วันที่หนึ่งมกรา
นะครับวันที่หนึ่งมกราคมดังนั้นเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแปลงไปตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนกฎระเบียบไม่ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองของประเทศไทยให้เท่าทันกับโลกลูกหลานเราจะเอางานที่ไหนทำครับ
ครับ
เราจะส่งเราจะส่งออกอะไรครับเราจะเอางานที่ไหนให้ลูกหลานเราทำ
อ่าอ่า
นะครับดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัตของสังคมอยู่แล้ว
ครับ
ยิ่งปัญหาวันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงปัญหาคือวันนี้ ถ้า เดินด้วยสปีดนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ทันแล้วคุณจะตกขบวน
คุณ